เย็นเนี่ย
เออเสียงดังเลยเมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมอย่าเสียงดังเดี๋ยวถ้ามีอีกครั้งนะ ครูตัดคะแนนทั้งห้องนะจะบอกให้
มึงเป็นไรมึงเนี่ยเติ้ล
เชี่ยเผลอหลับฮะเผลอหลับสัตว์
มึงหลับเงียบๆดิวะเออจะกระตุกหาป้ามึงเหรอ
กูฝันนะดิ
ฝันว่า
ตกตึก
โอ้ยมึงเป็นแบบนี้ประจำนะ
เออ
มึงก็อย่าหลับดิวะเติ้ล
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เฮ้ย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 อีบอลลี่ใจเย็นๆอะไรเนี่ย
อีพลอย
อะไร
ที่ฉันอยากรู้ว่าอีสองตัวเนี่ยมันย้ายมาจากไหนอะ
ก็ห้องควีนไง
อืม
ทำไม
ห้องควีนเหรอ
เฮ้ยแกจะทำอะไรมัน
ใช่สิมีอะไรหรือเปล่า
มีอะไรหรือเปล่าดูพูดต่อปากต่อคำคือฉันเนี่ยอยากจะรู้ว่าห้องควีนน่ะผู้ชายหล่อเปล่าอะ หล่อปะ
หล่อสิ
จริงปะ
แต่เป็นแบบเธอหมดเลยนะ
เอาวะเดี๋ยวฟ้าผ่า
สมน้ำหน้า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
เออเออเสียงดังโวยวายกันเนาะไม่อายเพื่อนใหม่เนี่ย ถามจริง
ครูครับ
อะไร
เพื่อนใหม่เขานั่งอยู่สักพักแล้วครับผมยังไม่รู้จักชื่อเขาเลยครับครู
ให้เขาแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ออกมาแนะนำตัวสิลูกป่ะ มาลูกแนะนำตัวให้เพื่อนรู้สิลูก
อันนี้หัวอันนี้แขนอันนี้ขาค่ะ
ไม่ได้แนะนำตัวแบบนั้น
หยอกหยอกหยอกชื่อโกลันค่ะ
ชื่อโกลันชื่อคล้ายกับมึงเลยนิกกี้
ใช่พ่อกูชื่อโกบอย
อ้าวอีกคนนะลูก
ชื่อแก้มนิ่มค่ะ
โอ้ยชื่อคล้ายผมเลย
แล้วเราชื่ออะไรอ่ะ
แก้มก้น
จะตลกไปถึงไหนเนี่ย
ไม่ฮาแต่หื่น
นี่จะบอกให้นะนี่แก้มนิ่มเนี่ยเขาไม่ได้สวยอย่างเดียวนะเสียงดีด้วยนะ
เสียงดีเหรองั้นให้เขาร้องสักหน่อยได้ไหมคะ
อ้าวลองหน่อยลูก
เออ
เอ้ยเพราะมากเลยเสียงนี่เหมือนแบบจินตลาภูราชเนี่ยร้องได้อ๋ออะไรคะ
เอาลูกเอาเอาไปนั่งลูกไป
พออะไรร้องอยู่แค่เนี้ย
เออกล่าวแค่นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวไม่ช่วงเวลาเรียนลูก เอออ่ะวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องสุขศึกษานะลูกนะแล้วก็เตรียมจดด้วยเพราะจะออกข้อสอบด้วยนะและอย่าเสียงดังอะล่ะเข้าใจไหมเออตั้งใจทำงานไป
เย็นเนี่ย
เออเสียงดังเลยเมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมอย่าเสียงดังเดี๋ยวถ้ามีอีกครั้งนะ ครูตัดคะแนนทั้งห้องนะจะบอกให้
มึงเป็นไรมึงเนี่ยไอ้เติ้ล
เชี่ยเผลอหลับ
ฮะ
เผลอหลับไอ้สัตว์
มึงหลับเงียบๆดิวะ
เออจะกระตุกหาป้ามึงเหรอ
กูฝันนะดิ
ฝันว่า
ตกตึก
โอ้ยมึงเป็นแบบนี้ประจำนะ
เออ
มึงก็อย่าหลับดิวะเติ้ล
ยากเลยดิเมื่อคืนกูดูบอลกว่าได้นอนในตีห้า
ที่ถ้ามันฝันว่ามันตกตึกอีกเนี่ยคะแนนเราหมดกันแน่
ไอ้ก้าวไอ้บอล กูรู้แล้ว
รู้อะไร
เอ้าเวลาคนตกตึกอะ เราต้องช่วยยังไงล่ะเพื่อน
ตกตึกเหรอ
เชี่ยกูเผลอหลับอีกแล้ววะ
เออดิวะ
เฮ้ย แต่ทำไมครูไม่รู้เลยวะ
เอ้าไม่รู้หรอกเติ้ล มันไม่มีเสียงเว้ย
เฮ้ย ใจมากเพื่อน มึงนอนต่อนะ
เออนอนต่อเลย ฝันตามสบาย
นิกกี้
ว่าไงจ๊ะ
กูถามจริงๆนะ มึงคิดได้ไงอ่ะ
ฉลาดใช่ไหม
โง่เหี้ยๆคือเสียงมันไม่มีก็จริงแต่ถ้าครูหาหันมาเห็นเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าไอ้เติ้ลแอบหลับอ่ะ
เติ้ลมันชอบฝันว่าตกตึกใช่ไหมล่ะเออแล้วเวลาคนตกตึกอ่ะมันต้องมีที่รองถ้าไม่มีที่รองอ่ะตกเสียงก็จะดังแต่พอมีที่รองเนี่ยตกมาไม่มีเสียง
เอานั่นไง
โอ้โห ซื้อซื้อซื้อที่ไหนเนี่ยซื้อที่ไหนเนี่ย ซื้อซื้อที่ไหนเนี่ย
อันนี้เหรอ
ถามว่าซื้อที่ไหน
ในในเว็บครับ
สั่งซื้อเหรอ
ใช่ครับ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย
สีสันมันสดใสดีนะ
และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
ส่งส่งส่งให้
เออ
ยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า
เด็กใหม่ครับ
เออว่ะ ครูหาไม่โง่จริงๆว่ะ
เฮ้ย ไม่มีอะไรงั้นกูนอนต่อนะ
เออเอาเลยเพื่อนฝันเต็มที่ ลงลงมาเลย
เอาให้หนัก
อันนี้อะไรลูก
เปรถครับ
เปรต เปรตลูก
ๆเปรต
เปรตตัวผู้เปรตตัวเมีย
อ่า
นี่อะไรลูก
ลูกเป็ด
ลูกเป็ดแล้วถ้ามีอย่างนี้ลูก อ่า
ลูกออส
แล้วก็มีอย่างนี้
อะไรอะครู
ปลาไหลต้มเป็ดลูกเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน